สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Ewavetarpar กันอีกแล้วนะคะตอนนี้เราอยู่ด้วยกันในเกม Line Ranger นะคะซึ่งวันนี้เราก็เอ้ยก่อนเราต้อง Merry Christmas ทุกคนก่อนนะคะล่วงหน้านะคะซึ่งวันนี้เราจะมาสุ่มกาชาเกียร์นะคะฉันเตรียม ruby มาประมาณสี่ร้อย ruby จ้า อ่าซึ่งมันถึงวันที่แบบ Line Ranger อัปเดตเอาตัวอ่าคริสต์มาสเข้ามาแล้วนะคะมันจะเป็นตัวอะไรก็ต้องไปดูค่ะเลยกดเข้าไปในกาชาเลยค่ะไม่รีรออะไรทั้งนั้นนะคะตอนนี้ <laughs> เตรียมมาเปิดทั้งแบบทั้งตัวนะคะทั้งตั๋วแล้วก็ ruby นะคะเปิดทั้งสองอย่างเลย มาดูกันว่าตัวเอ่อตัวบินจะ มันมันเป็นตัวบินหรือเปล่าอ้าวทำไมเครือข่ายไม่เสถียรล่ะเนี่ย ฮัลโหลลูก ลูก เออนี่ทุกคนมันเป็นอ่าเพิ่มโอกาสได้รับบาวซานต้านะคะซึ่งมันจะเป็นตัวบินอีกหรือเปล่าเออ เฮ้ยทุกคนมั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 นเป็นตัวบินค่ะ คริสต์มาสนี่ตัวบินทุกรอบเลยเนาะแต่ตัวนี้เป็นธาตุแสงนะคะคุณผู้ชมอ่า skill ที่หนึ่งนะคะของของขวัญมากมายทุกคนเปิดถุงอ่ะเต็มไปด้วยของขวัญสร้างผลลัพธ์ด้านบวกนะคะให้แก่ตนเองแก่ตนเอง <laughs> นะคะก็คือเพิ่มพลังชีวิตนะคะ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เจ็ดวินาทีเพิ่มอัตราการหลบหลีกทักษะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดวินาทีเพิ่มอัตราการหลบหลีก เออ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเจ็ดวินาทีเหมือนกันอันนี้ก็คือของของขวัญสำหรับเธอฮันแน่ใช้ได้เมื่ออัปเกรดขั้นให้เปิดเท่านั้นนะคะก็คือยกเลิกภาวะอมตะของศัตรูนะคะทำให้ศัตรูชะงักห้าวินาทีอัญเชิญตุ๊กตาหิมะ อ่าวางเลน นะคะ น่าจะใช่นะคะวางเลนภูมิคุ้มกันนะคะต่อต้านทอร์นาโดนะคะเก้าวินาทีโอ้โหเก้าวิเลยเหรอคุณพี่ทำไมมันเยอะจังล่ะเนี่ย แร่นะคะแร่ไม่ได้สูงเลยนะหนึ่งพันสี่สิบนะ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบนะคะโอ้อ่านติดๆกันค่ะเดี๋ยวเรามาดูเกียร์กันบ้างนะคะโอ้ my god นี่สิสิ่งที่ฉันรอคอยมานานทุกคน เพิ่มโอกาสได้รับอุปกรณ์อ่าคริสต์มาสนะคะสิบชนิดได้รับหนึ่งชนิดจากอ่าสิบชนิดแน่นอนเมื่อสุ่มกาชาห้าบวกหนึ่งเฮ้ยทุกคนมันการันตี เฮ้ยเฮ้ยอ้าวกดอันนี้ซะงั้นอ้าวเดี๋ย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 ว <laughs> ลนลานมากแม่ลนลานเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนลูกอ่าขอเปิดขอเปิดอ่าอัพโชคไปก่อนนะฮะขอเปิดแบบสลายโชคเอ้ยไม่ใช่สลายโชคสลายโชคร้ายไปก่อนนะฮะสลายความเอ่ออะไรทั้งหลายแหล่ที่มันเป็นสิ่งไม่ดีนะฮะสลายออกไปสองรอบเฮ้ยแกเราต้องเปิดแล้วป่ะจะเปิดอันไหนก่อนแค่นั้นโอ้โหมา เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนะฮะเราจะเปิดตัวนี้นะฮะก็คือบราวซานต้านะฮะเดี๋ยวจะลองเปิดดู หนึ่งสองสามสูตรเจ้นะยกเลิกสามรอบแล้วก็กดนะฮะจะได้ตัวดีหรือเปล่าเอ่ย ได้ตัวดีหรือเปล่าเอ่ย เฮ้ยยะลีโอนาร์ดอ้าปากฉันฉันอัดอยู่ใช่ไหมฉันอัดโอเคฉันอัดอยู่ค่ะทุกคน เฮ้ยฮันนี่ผู้แข็งแกร่งจะมาอะไรนักหนาอย่ากลายเป็นผึ้งทอดหรือไง แกก็สีทองนะแต่ทำไมมันดูไม่มีค่าซะเลย <laughs> เฮ้ย บราวต้องมาแล้วป้าอย่าได้ตัวบินอยู่พอดี แถมมันยังมีต่อต้านทอร์นาโด ฉันคิดว่าตัวนี้เก่งนะ เก่งมากๆด้วย เอ้ย ลืมดูความสามารถ hyper อะ เฮ้ย โอ้ย ปีโก้ริมหาด หยุดก่อนลูก หยุดก่อน ทำนำ อย่าดูความสามารถ hyper คืออะไร คือฟื้นพลังนะ สามารถตายแล้วฟื้น เฮ้ย ทำไมมันดูถึกๆล่ะ ตายฟื้นนี่มันตัวบินนี่มันอำมหิตมากเลยนะ จี เอ็ม <laughs> อำมหิตมากๆเลยนะคะ ทีมเราแบบยังไม่มีตัวกันบินเลย ถ้าเจอแบบทีมเนี้ย ทีมที่เขามีตัวบราวน์ฆ่าตายแน่นอน <laughs> ตัวกันบินยิ่งไม่แข็งแกร่งอยู่ มานะ เปิดออกมา บอก โอ้โห ได้คนนี้เล่นน้ำ นี่ยังไม่มีแปดดาวโผล่มาสักตัวเลยนะ ฉันเก็บตั๋วมาตั้งนานนะเนี่ย เราต้องกดยกเลิกหลายๆรอบนะคะ ยกเลิก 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 ยกเลิกรัวๆ ยกเลิกรัวๆ จังหวะนี้ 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 แล้วก็ไปดูโอกาสแป๊บนึง <laughs> โอกาสเท่าไหร่ ทำไมมันออกยากจัง โอกาส สองเปอร์เซ็นต์ แน่ แล้วฉันได้เท่าไหร่เนี่ย โอ้โห My God เราจะได้ไหมเนี่ย เอ้ย มาลูก คุณบราวน์ซานต้า ออกมา ออกมา บราวน์ซานต้า ออกมา ชวบ ชวบ แชบ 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 ปัง อือหือ บราวน์มาจริงด้วยค่ะ ครูฝึกทหาร <laughs> ไม่เอา ไม่เอาบราวน์ตัวนี้ เราจะเอาบราวน์ตัวใหม่ เฮ้ย อื้อหือ บราวน์เลือดร้อน จะมาอะไรนักหนา ตัวเดียวกัน บราวน์เหมือนกัน แต่คนละตัวที่เราต้องการ อยู่ในหลักสูตรบราวน์นะ เราต้องกดตรงนี้ หลักสูตรบราวน์ลูก ฮอเลรูดา ฮอเลรูดา ลอยขึ้นมา อาปาก ลีโอนาร์ด พ่น พ่นออกมา พ่นออกมา เฮิร์ฟ what the มูน มูน มือปืนพ่นสี ตัวนี้เก่งไหมไม่รู้อะ ไม่น่าเก่งหรอก ลอง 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 ลองอีกที ลองอีกที มูนแล้วอะ เฮ้ย ออกมาสิ เธอต้องออกมานะ เธอต้องออก เธอต้องออกมานะ น้องบราวน์ อ้าวหลับตา อ้า เจมส์นักเวท หมดปัญญาเลยค่ะ อ่า อ่า จะเปิดดีไหมนะเนี่ย รู้สึกไม่อยากเปิดเลย เออ อ่ะ เปิดก็เปิดค่ะ คุณผู้ชม เพื่อคุณผู้ชมนะคะ ดิฉันทำได้นะคะ อ่ะ มานะคะ จะได้ตัวอะไรจังหวะนี้ สงสัยจะต้องไปลุ้นเกียร์อย่างเดียว อย่างเดียวนะคะ จะเป็น จะเป็นคนจีนซะแล้ว อื้อหือ ลีอานักบัลเล่ โอเค ห้าตัวสุดท้ายของฉัน ฉันจะกดยกเลิกประมาณ Merry Christmas Merry Christmas ประมาณสี่ครั้งนะฮะ ยกเลิก เอ้ย เรายกเลิกไปแล้วกี่ครั้ง เอาใหม่กัน เอาใหม่กัน อึ๊บ กดใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ Merry Christmas น้องบราวน์ ออกมา เฮ้ย ตึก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  มีแวว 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 โอ้โห มีแวว เฮ้ย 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 มีแวว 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 มีแววจะเกลือยังไงล่ะคะคุณผู้ชม เฮ้ยไม่ได้เลยอ่ะเออเสียดายอ่ะไม่เป็นไรนะคะเรามาลุ้นเกียร์กันดีกว่าทุกคนฉันรอเกียร์นี้มานานมากเราจะโอ้โหพลังชีวิตแน่ ฉันหาเกียร์ที่แบบน่าจะเข้ากับสายของเราอยู่นะเอาไปให้แบบตัวแท้งตัวอะไรอย่างนี้เหรอทำไมมีแต่เกียร์แท้งล่ะเนี่ย เออ ไม่เป็นไรนะเราไม่ได้หวังอะไรขนาดนั้นมาเราหวังแค่ว่าได้ได้เกียร์ มันต้องได้แล้วป่ะมันต้องได้แล้วป่ะอัปปะจ้า เปิดแล้วนะฮะเฮ้ยแกคือลุ้นมากลุ้นโฮ้ยเกียร์เกียร์เกียร์แวบเปิดออกมาเปิดออกมาเปิดออกมาปักปัก ปัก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 กลายเป็นไก่ <gasps> กระดิ่งอ้าว ไม่ได้กระดิ่งอ่ะ เฮ้ยคือดีมากได้กระดิ่งอ่ะแกดูดิ โอ้ยแคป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 สิคะรออะไร โอ้ โอ้ my god ได้กระดิ่งอะค่ะคุณผู้ชมอ่ะเกียร์ต่อไปนะเฮ้ยคือดี อ้าวได้สร้อยปีกมาเลยพูดแล้วดีปุ๊บมาเลยค่ะ อ่ะโลกความสับสนนะคะ โอ้โหแหวนโอ้โหโอ้โห ว้ายได้อีกแล้ว <laughs> ได้อีกแล้วอ้าย ดี โอ้ยแค่นี้ก็พอใจแล้วอะ โอ้ยดีมากเลยอะค่ะ เปิดอีกนะมันการันตีนะคะเราก็เลยได้น่าจะมีการันตีตู้ ranger ด้วยอ่ะน่าจะจีมากมากเลยอ่ะไม่เป็นไรเราได้กระดิ่งมาแล้วแกเราได้กระดิ่งมาแล้วอ่ะเราเริ่ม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  ตุ๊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 เกียร์ได้ออกมาแล้วปัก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  เออเจ๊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 ปิ้ง ได้กระดิ่งกินมาอีกแล้วสีทอง เฮ้ยกระดิ่งมาบ่อยไปไหมอ่ะเฮ้ยแต่ก็ดีได้กระดิ่งดีมากเลยได้กระดิ่งดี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  อ่าอึ๊บ กดดิกด ได้อะไรอีกไม่รู้ กระดาษเวทมนต์คริสต์มาสอ่ะเฮ้ยอีกแล้วเหรอเฮ้ยดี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 มากดีมาก ชเวฟอ้าวได้แล้ว ออกบ่อยมากค่ะคุณผู้ชม เฮ้ย เฮ้ย โอ้ได้กระดิ่งแล้ว โอ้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 จะเป็นลม เฮ้ยคุณผู้ชมคือตานี้ออกบ่อยมากเฮ้ยคือดีมากคือไม่ได้เจ็ดดาวถึงไม่ได้เจ็ดดาวฉันก็ดีใจแล้วค่ะเจ็ดดาวฉันก็ดีใจมากๆนะคะคุณผู้ชมเฮ้ย เอ้ย my god ดูเกียร์ดิดูดิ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 เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูมูลก่อนน้องมูลเก่งไหม มูลเหมือนจะ เพิ่มเลือดนะคะน่าจะเป็น buff บางทีทีมเราอาจจะได้ใช้นะคะเป็นตัวเพิ่มเลือดตัว buff อะไรอย่างนี้ เฮ้ยเฮ้ยไปดูเกียร์สิไปดูเกียร์ก่อนนี่ อันนี้อันนี้คืออะไรนี่คือกระทาเวทมนต์คริสต์มาส โอ้ my gosh ไม่รู้ดีไหมอะ แล้วมันจะอัปเกรดไปเป็นอะไรเอ่ย อัปเกรดไปเป็นอะไรอ่ะ มีบอกไหม คาถาเวทมนต์คริสต์มาส เออ อันนี้เทียนอะไรเนี่ย เป็นไงอ่ะ คาถาเวทมนต์กลายเป็นอะไร คาถาเวทมนต์กลายเป็นอะไร คาถาเวทมนต์กลายเป็นนี้เหรอ คาถาผู้วิเศษคริสต์มาสเพิ่มอะไรเพิ่มผู้พลังชีวิต เฮ้ย ตัวนี้เอาไปใส่ให้แทงได้เนาะ แล้วก็มีเสื้อซันต้านะ เสื้อซันต้าดีไหมอะ เสื้อซันต้านี้ก็ใส่ให้แทงได้นะคะ คือเกียร์มันดีมากกับคุณผู้ชม <laughs> แต่เราอาจจะต้องรอแบบวันวันบันวันบัตวันบัฟนะคะ มันจะได้อัพเยอะๆหน่อย แต่ตอนนี้คืออยากอัพมากทุกคนคันไม้คันมือจริงๆเลย แต่เกียร์เรายิ่งน้อยอยู่นะคะ เฮ้ย ได้ตาการหลบ skill นะคะ ตัวนี้เอาไปใส่ให้ใครดีอ่ะ คันไม้คันเนอจังเลย นั่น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  ใส่ให้ใส่ให้มูนไหม มูนยังไม่มีรถแร่เลยอ่ะ ใส่มูนไหม อ่า โอ้ย อ่ะ มูนนะคะ มีหลบ skill ระยะเวลาการสร้าง ranger อืม อ่า เอาไหนดีอะ ลอง ลองเอามาใส่ให้มูนนะ ลอง ลองอัพได้ไหม อัพ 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 อัพสักนิดนึงนะคะคุณผู้ชม แต่มีเกียร์ไหมเท่านั้นแหละ สร้อย อันนี้อะไรไม่รู้ใส่ใส่ โอ้ย ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาอัพที่หลังแล้วกันนะคะ รู้สึกว่าขาดทุนตอนเนี้ย ขาดทุน <laughs> เราจะเอามาใส่ให้น้องมูนนะคะ มูนเราจะได้แข็งแกร่งขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะ เพราะว่าเราจะ อ่า มี มีอะไรมาใส่ให้อีกไหม เราจะมีการปรับเปลี่ยนเกียร์ในทีมเรานิดนึงนะคะ เพื่อ อ่า จะได้เล่นง่ายแล้วก็โหดขึ้นนะคะ อุ้ย คือดีมาก เราได้เกียร์มา โอ้ my god เนี่ย อยาก อยากเห็นจังเลยว่ามันแบบ ตัวนี้มันโหดไหมอะ อยากเห็นอะ เออ ยังไม่มีใครรีวิวเลยนะคะ เพราะว่าน่าจะยังไม่มีใครเปิดอะไรเลยนะ Brown Angel อะไรสักอย่าง <laughs> เฮ้ย ต้องไปดูตัวเต็ม ในนี้ อยากเห็นท่าโจมตี ชื่อว่าอะไรนะ Brown Santa Angel นะฮะ เป็นปล่องไฟที่มีหมวกคริสต์มาสอยู่ข้างบนนั้น ฉันอยากเห็น skill ว่า เออ โอ้ my gosh เออ ไม่เป็นไรนะคะ ก็เดี๋ยวฉันจะไปหาเกียร์มาอัพ มา มาอัพแล้วกันนะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเราลองมานับเกียร์คริสต์มาสกันดีกว่านะคะ ว่าเรามีกี่ชิ้น ก็จะมีหนึ่ง สองนะคะ เป็นหนึ่ง สอง แล้วก็ สาม สี่ ห้า หก นะคะ ประมาณหกชิ้นเนาะ แต่เกียร์ช่องกลางยังไม่มีเลยจ้า เกียร์ช่องกลางมันเป็นอะไร เกียร์ช่องกลาง เกียร์ช่องกลางนี่น่าจะเป็น อ่า กางเกงนะคะ กางเกงซานต้าคริสต์มาสนะคะ เกียร์ช่องกลางเนาะ เอ่อ เอ่อ my gosh ฉันอยากเปิดต่อจังเลยอะ แต่เราไม่มี ruby แล้วอะ สงสัยเราต้องรอแบบพวกการันตีเพิ่มอะไรอย่างงี้ปัง โอเคทุกคนก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ถือว่าวันนี้สำเร็จนะคะ คุณผู้ชมไม่เกลือนะคะ ดิฉันว่าไม่เกลือได้กระดิ่งมาเยอะมากนะคะ โอเค งั้นก็เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย Merry Christmas เด้อ